ห่างหายไปนานกับรถตู้ Hyundai H1 นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันว่าที่ร้านมีคันไหนบ้าง เป็น H1 นะครับ Elite ปี 2018 นะครับ ไมล์ประมาณ 100,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 999,000 ครับ และมาต่อกันที่คันนี้เลยครับ คันนี้เป็น Hyundai Grand Starex Premium นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290,000 นะครับ จัดโปรอยู่นะครับ จาก 139 เหลือ 129 นะครับ คันนี้เป็นแต่ง VIP จากโรงงานนะครับ ป้ายดำนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 30,000 เองครับ คันนี้น่าใช้มาก แล้วมาต่อกันที่คันนี้ครับ Elite เหมือนกันครับ เป็น Hyundai H1 Elite ปี 2017 นะครับ ราคาอยู่ที่ 799 นะครับผม คันนี้อีกอย่างเลยฮะ ไมล์เพียง 70,000 ครับ ต่อที่คันนี้ครับ H1 Elite ปี 2017 นะครับ ไมล์ประมาณ 100,000 นะ ราคาครับ ราคาเดียวกับคันเมื่อกี้เลย 799 นะครับ คันสุดท้ายเลยครับ เป็นปี 2010 ราคากำลังดีนะครับ 499,000 คันนี้แปลงหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทั้งหมด 5 คันของ Car Butler มาอัปเดตให้ฟังกันครับ สนใจลองเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ มีทั้ง H1 แล้วก็มี Alphard เข้ามาอีก 2 คันนะครับ รีบเข้ามานะครับ รถอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับผม